สวัสดีครับ คลิปต่อไปครับ การตั้งลูกรอกประกบหนามเตยครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีทั้งหมดสี่ตัวครับ นะฮะลูกรอกประกบหนามเตย นะฮะ การปรับแต่งก็คือฮะจะมีน็อตตรงนี้นะครับ สำหรับขันปรับแต่งความตึง ความตึงการการบีบของลูกประกบกับหนามเตยนะฮะ ข้างในน็อตตัวนี้ฮะจะมีเป็นลักษณะลูกเบี้ยว ครึ่งวงกลมครับ แล้วก็จะมีสปริงเป็นตัวกดนะครับ นะฮะ กดเพื่อให้มันแน่นนะ นะฮะ การตั้งค่านะฮะการตั้งค่าการกดนะฮะให้ได้ประมาณนี้ครับ จับยกไปปล่อยต้องดีดเห็นไหม นะฮะ นะฮะ ทุกตัวครับ นี่ฮะ เรายกขึ้นไปเนี่ย ปล่อยมามันต้องดีดเลยฮะ เห็นไหม ทุกตัวครับ ทุกตัวครับ นะฮะ คือถ้าตัวนี้ถ้าเราตั้งไม่ดีนะครับจะมีผลนะฮะ เวลาฟิล์มเป็นรอยต่อเนี่ยมันจะสะบัดไอตัวลูกประกบนี้หลุดออกมานะครับเพราะนั้นการตั้งต้องให้มีแรงสปริงกดด้วยครับ ตั้งไม่ยากครับปรับแต่งโดยการขันน็อตตัวด้านล่างนี่ครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ ให้มันมีแรงสปริงกดหน่อยหนึ่ง นะฮะ เพื่อป้องกันฟิล์มหลุดออกมาจากหนามเตยฮะถ้าลูกรอกตัวนี้กดไม่แน่นนะครับ เวลาเจอฟิล์มที่มีรอยต่อครับมันจะสะบัดตัวนี้หลุดออกมาเลยครับ ทำให้ฟิล์มเสียหายได้ครับ โอเคนะครับ จบคลิปวิธีการตั้งลูกรอกประกบหนามเตยครับ